สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะกล่องนะคะ Samsung Galaxy เอ สามสาม ห้าจี ค่ะอ่าเป็นเครื่อง ห้าจี นะคะ ที่ราคาหมื่นนิดๆค่ะ ไม่แพงตัวนี้นะคะ แต่ว่าได้ครบก็คือ มีกันน้ำกันฝุ่นกันละอองให้ครบเลยนะคะกา เอ สามสาม ห้าจี เนี่ยนะคะ กล้องจะ สี่สิบแปด ล้านค่ะลูกค้า มีเลนส์วายแปด ล้าน เลนส์ macro ห้า ล้าน กล้องหน้า สิบสาม ล้าน กันน้ำกันฝุ่นอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีชิปเซ็ตตัวอ่า Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะคะ ตัวนี้หน้าจอ หกจุดสี่ แบตเตอรี่ ห้าพัน นะคะ ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ ความเร็วหน้าจออยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ ถือว่าเป็นตัว ห้าจี ที่ราคาหมื่นต้นๆ ที่พอราคาพอไปพอมาค่ะลูกค้า แต่ว่าคุณภาพเยี่ยมมากเลยตัวนี้ซัมซุงตอนนี้เขาจะไม่ได้แถมหัวชาร์จนะคะ วันนี้น้องเขาซื้อหัวชาร์จไปด้วยนะคะ ถ้าซื้อ Samsung Galaxy เราก็จะมีตัวเสื้อแจ็คเก็ตให้หนึ่งตัวนะคะ เป็นของแถม แล้วก็มีเคสมีฟิล์มกระจกให้ลูกค้าพร้อมนะคะถ้าเป็นส่วนลดนะคะ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าซื้อเงินสดหรือว่าเงินโอนเนี่ย เรามีส่วนลดหน้าร้านให้อีก ลูกค้าแวะมานะคะ นอกจากราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลด แปดร้อย แล้วเนี่ย เรายังลดเพิ่มนะจ๊ะ มาร้านอินเลยค่ะ